สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ มาแล้ว 3 ตัวนะคะ ชุด 200 กว่าหางนะคะ <laughs> เอาไปดูเป็นแนวทางกันค่ะ ทุกคนทำดูเป็นแนวทางนะคะ ลุ้นทงลุ้นทิปกันไปนะคะ หรือมีตัวที่ FC ชอบนะคะ ก็หยิบจับไปเนาะ เราก็ไม่รู้มันจะมาตัวไหนนะคะ แอดก็ลองจับดูนะคะ ลองหัดจับดูกับปักหลักเนี่ยแหละค่ะ เราปักหลักแล้วนะคะ เราจะได้ 3 ตัวตรงกันไหมหรือยังไงนะคะ งวดก่อนนี่เฮ้ยเข้าตรงๆมาเฉยเลยนะคะ 626 นะคะ เผื่อ FC ที่ชอบเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แอดก็ลงให้รับชมรับฟังนะคะ มากหลาย 3 ตัวหัน แต่ว่ามันหลายตัวนะคะ มันหลายตัวหลายหางนะคะ แต่ว่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นชุดเต็มใช่ไหมคะ เน้นและย้ำเด้อค่ะ ให้ FC เข้าใจนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะคะ เพราะว่าชุดตัดเราก็มีให้นะคะ น้อยตัวเรามีให้ ชุดตัดเราตัดให้แล้วนะคะ แต่อันนี้ทำให้ดูชุดใหญ่ชุดเต็ม ไม่สนดับนะคะ ไม่ตัดเลขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นสูตร 666 เนาะ งวดก่อนนี่นะคะ แตกโต๊ดกันไปนะคะ คำเตือนจบแล้วค่ะ งวดก่อนนะคะ งวดก่อนนี่เข้าโต๊ดนะคะ 6926 โอ้ย ถ้าเป็นมันออกอย่างนี้นะคะ จะดีมากเลยนะคะ ลาวพัฒนามันดันออก 9626 นะคะ ออกหามนะคะ ออกเบิ้ลออกหามแล้วก็สิศูนย์ตัวบาดนี่เนาะค่ะ สิแม่นตัวเบิ้ลหามแล้วเนาะ โอ้ เต็มเตะอีหยังกับบ่ฮู้นี่นะคะ มันก็เป็น 69 นะคะ 26 นะคะ เอาลองจับดูนะคะ ใครที่แบบว่าชอบจับเองนะคะ อยากลับสมองหน่อยนะคะ <laughs> เอาลองดูนะคะ นี่ท่านที่แบบว่า แต่ว่าพวกนี้นะคะ แอดใช้ทุกหลักเลยนะคะ แอดนี่เอาทุกหลักนะคะ แล้วก็มาตั้งนะคะ มาตั้งนะคะ ตั้งหลักร้อย ตั้งหลักสิบ ตั้งหลักหน่วยนะคะ แล้วก็จับมานะคะ ไม่รู้ว่าทำกันหรือยังเนาะ เอาทำดูนะคะ ทำดูแล้วก็หาเลขดับ เลขดับนะคะ ตัดนะคะ ตัดให้ถืกโตเด้อจ้ะ ขอแค่มันเข้านะคะ โอ้ ขอให้เป็น 3 ตัวตรงก็ดีนะคะ แบบว่าอันนี้ไม่หลุดนะคะเนาะ ขอให้ตัวหลักร้อยเข้านะคะ หลักสิบบนเข้า แล้วก็หลักหน่วยเข้าเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ มาดูกันนี่จับนะคะ พอเราจับได้นะคะ มันก็จะเยอะอย่างนี้นะคะ พอเราใช้นะคะ เราใช้หลักร้อยนะคะ นี่เนาะ เราใช้หลักร้อยทั้งหมดเลยนะคะ ใช้หลักร้อย ใช้หลักหน่วย ใช้หลักสิบนะคะ 666 นะคะ อันนี้งวดเก่านะคะ ลืมเขียนให้เนาะ นี่นะคะ งวดเก่านะคะ ของงวดเก่ามันก็จะลายตาอย่างนี้หน่อยนะคะ มันก็จะลายตาอย่างเงี้ย ทุกคนก็เลือกเอานะคะ เลือกหลักร้อยที่ตัวเองชอบนะคะ เลือกหลักร้อยที่ตัวเองชอบที่แอดให้ ก็ขอให้หลักร้อยมันเข้านะคะ แล้วก็หาตัดเอา สมมุตินะคะ งวดก่อนนี่ FC ชอบ 6 นะคะ มี 6 ตัวไหนบ้างนะคะ มี 6 ตัวไหนบ้างที่เราชอบนะคะ มีตัวไหนบ้างที่เราหามาได้นะคะ ตัวดับแล้วก็ตัดออกนะคะ แต่ถ้างวดก่อนนี่ถ้าตัดออกนี่ตายเลยนะคะ ตัดแล้วออกเลย 3 ตัวตรงเลยนะคะ นี่แต้ม 4 นะคะ นี่เราใช้แต้มตัดนะคะ เราใช้แต้มตัด เราใช้ดับตัดนะคะ <laughs> เราใช้ใจตัดนะคะ เราใช้ความชอบตัดนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะทุกคน หลัก 6 นะคะ โอ้ แม่มัก 6 เด้ล่ะ ว่าซั่น อันมี 6 ตัวใดเนี่ยเป็นตะคือเอ้ย แอดมักหมดตัว 6 โอ้ คืองามแท้เนาะ พอมาเรียงอย่างนี้มันก็จะลายตา แล้วเลือกเอาค่ะ ประมาณอย่างเงี้ยแหละค่ะ แบบว่าบางทีปักหลักไว้อย่างนั้นมันดูไม่ออกนะคะ เรื่องของเรื่องมักหาเรื่องเดือดร้อนให้เจ้าของนี่แหละค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แอดว่าเด้อ นี่นะคะ เราก็จะเอาสองตัวบนเนาะ นี่สองตัวบนนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ สองตัวบนหลักหน่วยหลักสิบนะคะ แล้วก็หลักร้อยนะคะ นี่เนาะ หลักหน่วยหลักสิบบนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบบนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจึงไปอ่านนะคะ หลักร้อยนะคะ เอาแล้ว เราต้องได้หลักร้อยก่อนจ้ะ นี่เนาะ หลักร้อยนะคะ นี่ หลักร้อยนะคะ เราได้ 274 638 ตอนนี้เราจะใช้หลักร้อยทุกหลักแล้วนะคะ อันนี้ตัวเน้นก็ให้เขาอยู่ข้างบนไปนะคะ ตัวเน้นเนาะ เน้น 3 4 หลักร้อยนะคะ สิมาบ่เนาะ ขอให้หลักร้อยมาค่ะ ขอให้หลักร้อยเข้านะคะ แอดก็ปักหลักให้แล้วนะคะ จับกันหรือยังเนาะ บ่แม่นหัด บ่แม่นจับกันเลยบ่คะ แม่ๆ จับเองได้เลยค่ะ หนูปักหลักให้แล้วเนาะ แอดก็ปักหลักนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมาโต๊ดหรือยังไงนะคะ แม่ก็ตั้งเลยนะคะ 274 638 นะคะ แล้วก็เอาจับ 2 แล้วก็ 261 262 263 เนี่ย มันจะไล่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่บางท่านนะคะ ก็ทำยังไม่เป็นนะคะ ทำยังไม่เป็น แอดจับให้แน่ แม่สิเลือกเอา เพิ่นว่าเนาะ แอดก็จับให้นะคะ แต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะ ชุดนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะ มันต้องใช้เวลา ถามว่าเมื่อยไหม ก็เมื่อยละค่ะ เมื่อยไหม แต่ว่าใจมันรักนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ เมื่อยไหม เมื่อยค่ะ คิดให้แล้วนะคะ คิดให้แล้วกว่าแอดจะเขียนเสร็จนะคะ ทุกคน บางทีก็หลงเลข บางทีก็ได้ฉีกทิ้งนะคะ กว่าจะออกมาเป็นตัวเลขให้ทุกคน บางทีก็แบบเขียนผิดแล้วมันก็เละนะคะ บางทีมันลบไม่ได้แล้วนะคะ ลบแล้วมันก็ดูไม่สวยงามนะคะ ทุกคน แอดก็ต้องฉีกทิ้งนะคะ ฉีกทิ้งค่ะ กว่าจะเสร็จแต่ละอันนะคะ บางทีเบลอๆ นะคะ เขียนอยู่นี่แต่ว่าใจอยู่ที่อื่นนะคะ มันก็เลยแบบ <laughs> เขียนผิด เขียนผิดหลายรอบนะคะ กว่าจะเป็นแต่ละสูตรให้ FC นะคะ เขียนผิดดูค่ะ นี่นะคะ ทุกคน เอามาดูหลักพันนะคะ 789012 นะคะ เราจะตั้งนะคะ เราจะจับแค่ 3 ตัวนะคะ ไม่เอา 4 ตัวทุกคน 4 ตัวทุกคนหาเลือกเอาเลยนะคะ นี่หาจับเอาแนวนี่แหละค่ะ เพื่อฟลุกค่ะ หลักร้อยนะคะ 274 638 นะคะ หลักสิบนะคะ 10 บนเนาะ 678 นะคะ 901 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ หน่วยบนเนาะ 123 นะคะ 456 นะคะ 123 456 ซึ่งอันนี้คือหลักหน่วยบนนะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่เข้าโต๊ดนะคะ 4 ตัวเข้าโต๊ด เข้า 6926 นะคะ เผื่อ FC ชอบนะคะ ก็เอาไปจับดูนะคะ อ้าว เผื่อแบบตัดนู่นตัดดับตัดอะไรออกแล้วนะคะ เผื่อฟลุกนะคะ เหลือน้อยตัวนะคะ คัดออกแล้วว่าซั่น โอ้ย แอดข่อยได้แขนๆ เลย เอามีนะคะ FC บางท่านนะคะ เพิ่นแบบคัดเอาเนาะ เพิ่นคัดเก่งค่ะ แต่ว่าเราไม่เก่งนะคะ เราก็หาเลือกเอาที่เราชอบนะคะ เพื่อเทวาอารักษ์เนาะ เพิ่นซุกมือใส่ซุกตาใส่หมู่นะจ้ะ ว้าย ตัวนี้คือเห็นแดงจึ่งขึ่งอยู่แท้แอดว่าซั่น ตัวอื่นบ่เห็นเลขเลยว่าซั่น โอ้ย ลายตาไปหมด ทำไมตัวนี้เห็นตัวนี้ตัวเดียวล่ะแอดว่าซั่น มันก็สิจั่งซี้ตั๊วล่ะเนาะ พอเราได้ตัวนั้นมาแล้วนะคะ พอเราได้ตัวนั้นมาแล้ว เราก็จะปักหลัก อันนี้คือไม่ตัดดับใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ ใครชอบ 4 ไป 4 นะคะ หลักร้อยเนาะ ใครชอบ 3 ไป 3 ใครชอบ 6 ไป 6 ซึ่งแอดไม่อ่านให้นะคะ อันนี้ตำลาวนะคะ จับ 3 ตัวบนชุดใหญ่เลยนะคะ นี่ใครชอบ 4 นะคะ 4 มีโอกาสมาไหมนะคะ ถ้า โอ้ย ก็อยากได้ตรงๆ เลยเนาะ ไผสิอยากได้ตรงได้โตดนะคะ ใครชอบหลัก 4 นะคะ 4 มีอะไรบ้างนะคะ นี่มันก็จะเชื่อมโยงกันไปหมดนะคะทุกคน บางครั้งมันอาจจะเป็นตัวกลับตัวโต๊ดนะคะ บางทีหลักร้อยเราอาจจะหลุดนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในตำแหน่งของมันนะคะ ก็จะได้โต๊ดกันไปนะคะ 436 ค่ะ หน้านี้เป็นของหลักร้อย 436 นะคะ อันนี้ก็ไปคัดเอานะคะ ไปตัดแต้มเอา ไปตัดดับเอา หรือสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เด้อจ้ะ ลองเบิ่งค่ะ ขอให้เข้า 3 ตัวตรงอีกนะคะ 3 ตัวตรง ชุดนี้นะคะเป็นชุดเต็มนะคะ มีตัวไหนแอดเขียนผิดไหมเนาะนะคะ มีตัวไหนเขียนผิดไหมนะคะ แฮงตาลาย โอ้ย บักหลายเลขเนาะ โอ้ 637 งามจักคักจ้ะ 673 นี่มันไม่ติดอะไรนะ 673 นะ นี่นะคะ เฮ้ย บ่แม่นสิมาแล้ว มี 693 มี 396 เอ้ย มี 379 ไว้นี่ 39 ไม่มี 379 มี 372 33 32 อ้าว มี 302 ด้วย 302 หลานเนาะ หวยงามแท้จ้ะ บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่หวยนี่ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองดูนะคะ นี่นะคะทุกคน ตามนี้เลย โอ้ย ไม่ใช่ 58 จะตามตูดหลานบ่เนาะ โอ้ มันคืองามแท้ บ่แม่นอัน 58 อันบ่เนาะ สิตามตูดหลาน น่ากลัวนะคะ 58 เนาะ สูตร 58 นางของวันพุธ ไม่แน่อาจจะมาตามนี่นะคะ เอ้า 147 ใช่ไหมคะทุกคน เออ นางให้แอด เดี๋ยว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง แอดจะเอา 147 ของหลานนะคะ หลักหน่วยหลักสิบ แล้วเราจะต้องทำยังไงคะเนี่ย เอา มันก็ 147 ป่ะ 1478 ใช่ไหมคะ 1 อันนี้นะ 14 เราต้องติ๊กยังไงคะ ถ้ามันเป็นหลักไอ้นี่เนาะ สมมุตินะคะ ของหลานมันให้เด่นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดขออนุญาตก่อนนะคะ นางให้เด่น 7841 เนาะ 7841 นะคะ เราก็ติ๊กนะคะ อันที่ติด 7841 นะคะ ถ้าว่า 7841 จะมาบนนะคะ 7841 จะมาบนบ่ ถ้าว่า 7841 จะมาบนนะคะ อันนี้ไม่สนดับใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ 7841 จะมาบนมันก็จะได้ตามนี้หรือเปล่าคะ 7841 เนาะคะ มันเป็นหลักหน่วยหลักสิบเนาะ เด่นตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ มันก็จะได้ตามนี้นะคะ เดี๋ยวได้ 7841 นะคะ มันมีตัวไหนบ้างนะคะ 7841 นะคะ โอ้ย 7841 ห่วย บ่แม่นอันมันสิตามตูดนางอีหลีบ่ 7841 เนาะ โอ้ นี่ไง แล้วเราก็ไปคัดแต้มเอาอีกทีนี่ทุกคน เออ นี่ เอ้า ไอ้ศูนย์นี่ไม่ใช่นี่ อ้าว ถ้างั้น 302 มันก็ไม่ใช่ มันเป็น 301 304 นะคะ ห่วย บ่แม่นสูตรเจ้าแม่สิหลุดอีกแล้วบ่ หรือสิจั่งใดคะ อ้าย ขอให้เข้าละค่ะ สูตรนางนะคะ มี 36 39 ไหมนี่ มันสิ 36 39 ได้จั่งใด เพราะว่ามันเป็น 1847 นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตจ่มอยู่ผู้เดียวก่อนเด้อจ้ะ นี่นะคะ เราก็ติ๊กนะคะ 7 นะคะ โอ้ แถวนี้น่าลุ้นเลยทุกคนนี่นะคะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะ ไม่รู้มาไม่มาละติ๊กไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่แอดเน้นนะ อันนี้คือเอาของหลานนะคะ ไปตัดนะคะ เอาของหลานไปตัด แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมนะคะทุกคน แต่ก็ขอให้มานะคะ ถ้ามานี่เราก็ไปตัดแต้มอีกที นี่แบบนี้นะคะ นี่ เอาหลักหน่วยหลักสิบนะคะ นี่ทุกคนเนาะคะ ชัดเจนไหมเนาะ นี่นะคะ ถ้าหลักหน่วยหลักสิบมันมานะคะ มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ นี่ 78 นะคะ 78 มันก็จะแถวนี้เนาะ 11478 นะคะ 1 นะคะ 187 นะคะ 4 ไม่มีนะคะ 4 มี 14 นะคะ 4 มีแค่แถวนี้นะคะ 4 มีแค่แถวนี้เนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ ไม่รู้มันจะเข้าไหมนะคะ มันจะมาตัวไหนนะคะ มันจะมาตัวเน้นเราหรือเปล่านะคะ ถ้าตัดพวกนี้นะคะ มันจะได้กี่ตัว อันนี้ก็คือแอดติ๊กให้นะคะ ก็เอาของหลานนะคะ มาตัดนะคะ ตัดก่อนอย่างแรกนะคะ เราก็เอาแต้มมาตัดอีกทีนะคะ แต้มบ่ แต้มศูนย์นะคะ ตัวไหนได้ศูนย์นะบ้าง บวกกันได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง คัดๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ คัดๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าใครจะไปชุดเต็มก็ลองดูนะคะ มันจะสามตัวตรงให้เฮาบ่น้อ ว่าซั่น เอาลองดูนะคะ อันนี้ก็ โอ้ ได้หลายหางอยู่ด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 โอ้ เหลือ 24 นะคะ เหลือ 24 นะคะ เหลือ 24 เนาะ ถ้าเอา 781 ไม่รู้มันจะใช่ไหมนะคะ 7841 นะคะ ถ้าเอา 7841 นะคะ มันจะเหลือ 24 24 24 เนาะ ถ้าเป็น 7841 เข้านะคะ เอาลองดูก่อนนะคะ ขออนุญาตลองนะคะ คนเรามันต้องลองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แอดเขียนผิด นี่แหละค่ะ เขียนผิดนะคะ แต่ว่ามันเมื่อยแล้วนะคะ ก็เลย โอ๊ย บ่เปลี่ยนใหม่ดอก อันนี้มัน 7841 นะคะ อะไรที่ติด 7841 นะคะ แอด หลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักหน่วยหลักสิบบนเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้สูตรอย่าหลุดนะคะ ถ้าสูตรนางไม่หลุดนะคะ เราก็มีโอกาสลุ้นเลยค่ะ ถ้าสูตรนางไม่หลุดนะคะ ตัวที่แอดติ๊กนี่มีโอกาสลุ้นเลยจ้ะ หรือจะไปออกตัวที่แอดไม่ติ๊กบ่ เอาจักแล้ว เบิ่งไปนำกันแล้วเฮาจ้ะ เราก็ดูไปด้วยกันแล้วค่ะ ตัวที่แอดติ๊กให้นะคะ 7841 เนาะ แอดเจ้าอย่าสิติ๊กเถาะ ว่าสิค่อยลายตา เอฟซีว่า ห่วย แอดก็ติ๊กไว้นี่แหละค่ะ เอา เราก็ไปคัด มันก็จะเหลือ 24 ใช่ไหมคะ แอดนับไม่ผิดใช่ไหมคะ 7841 เนาะ เอา แล้ว 03 นางจะอยู่ไหนล่ะคะ ไปเข้าล่างบ่คะ ถ้าบนมันจะมา 7841 นะคะ 7841 นะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ 2 นะคะ เป็นหน้าที่ 2 ค่ะทุกคน อันนี้ก็นี่นะคะ 771 นะคะ ตัวนี้ตัวเดียวกันนะคะ นี่ 771 นะคะ นี่แหละค่ะ มันก็จะเขียนผิดอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางทีนะคะ มันก็ โอ้ แอดก็บ่เขียนใหม่ได้ แอดก็เอาไปเลยค่ะ แก้ไข ก็ขออภัย FC ด้วยนะคะ ไม่รู้นะคะ นี่ เนี่ยมันก็จะเหลือ 24 นะคะ แอดนับได้ 24 เนี่ย ถ้า 7841 ของหลานไม่หลุดนะคะ 7841 ของหลานไม่หลุดเนาะ ถ้า 7841 ของหลานไม่หลุดนะคะ แต่ว่าชุด 3 ตัวแอดเน้นให้ตัวไหนนะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ลองคัดดูนะคะ ลองคัดดูทุกคนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 นะคะ เหลือ 24 แล้วนะคะ เอาไปตัดแต้มอีกนู่นอีกนั่นอีกนะคะ ตัดไปตัดมา ระวังตัดออกเด้อจ้ะ <laughs> ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะ สรุปแล้วก็ทำไมแอดไม่เน้นแค่ตัวที่เราตัด 3 ตัวนะ เออ ก็แม่นความพวกเจ้าเฮ้ย <laughs> ทำไมเราไม่เอาแค่ชุดนี้นะคะ ที่เราเน้น 2 ตัวบนนะคะ นี่นะคะ มันมีอะไร มันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ที่แอดติ๊กให้นะคะ เป็นตัวเดียวกันกับที่ติ๊กให้ของหลานนะคะ นี่นะคะ 7841 นะคะ เพราะว่าแอดก็วงกลมให้หมดเลยนะคะ 7841 ก็ถูกแล้วเด้ มันก็จะเหลือ 24 นะคะ แถวละ 24 แล้ว เหลือหลักละ 24 คู่นะคะ ลดลงมาแล้วค่ะ 24 24 เป็นเท่าใดบัดนี้ เอาลองเบิ่งค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ เอาตัวที่ติด 1 1478 ไว้นะคะ 1478 นะคะ อะไรที่ติด 1478 หลักหน่วยหลักสิบนะคะ แม่นบ่ ทฤษฎีนี้น่าใช้ไหมนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ มันจะใช้ได้ไหมนะคะ ทฤษฎีนี้นะคะ อันนี้นะคะ อ่ะ แคปเลยค่ะทุกคน หรือมันจะมาแบบไหนนะคะ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะคะ ก็คงจะปังนะคะ ถ้าหลุดก็พังยับเยินค่ะ อันนี้เราก็วิเคราะห์ดูเฉยๆนะคะ เอาตัวที่ FC ชอบนะคะ แอดก็มาวิเคราะห์ให้ดูนะคะ มาวิเคราะห์เป็นตะคือบอนะคะ เอา อยากได้สามตัวตรงมันก็ต้องพยายามหน่อยนะคะทุกคน ว้าย มันก็ต้องพยายามแล้วเนาะ ตัดนู่นตัดนี่เฮ็ดไปนำกันนี่แหละค่ะทุกคน เผื่อฟลุกนะคะ จับไปจับมาเผื่อเก่งนะคะ หรือว่าจะชอบจับแบบสี่ตัวก็ไปจับตัวปักหลักได้เลยนะคะ อันนั้นจะเรียงตัวง่ายเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องเด้อจ้ะ รวยรวยปังปังกันนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ